บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า RattanakulRattana พลที ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรักเถจคาเมตรุวนะคหะเนเคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทธรวิสเมยัคขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินัง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอักขังสุเอกมันตังถิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนวิชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปัตถิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาลีคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายาภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิไมยหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิโกรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา คุยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงจันจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวนะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมาวตายักขานานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายักขานานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรักโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทมานา มหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโลตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรักโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโลอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทักทันละมานาอัตถังสุ วเนกปิระวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตสีโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโน คันทพาสหราชุภิ โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนภัสสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยติภิ ยามุนาทัตตรักขาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสเตวนมัชฌปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิติสุติติจะจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาผลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุนจะเทวาสหลิจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปาคะปุลินทโททัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคคีสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทตะครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชินโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาเตสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชติมานาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุง เยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒชาติมัคคีรัง โอคัตตินมนาสวัง ทักเขโมฆะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สนังกุมโลติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสภมโรกานัง มหาพมมาพิติกทติ อุปปันโนชิติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพมะเก มาลเสนาอภิกามิ ปันสกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะ ราคีนะพันธมัทธุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิถะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันหาเสนังอเปชยิ ปานินาตรมาหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาบาวุสโกเมโข ธนยันโตสวิชโก ตาทาโสปจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง วิตราเคหิปกามุง เนสังโลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายะปรเมสุลา สิทธิพมมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาที ชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถก ชัยยะชัยยะคัชคนนตุลงสุกลผู้ชงสีหพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหลินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนัตเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชนโห กุมาโรทัตตรักทโก อัฏฐารสมหาเทวา สิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาพมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวันวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัตลังเกสีเสปถากวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิกขังพมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนทะสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตะวเนอนากปินทิกัสสะอาระเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมะโวจะภควาตัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นานวาคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตัง วิทธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลง เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจักพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเวเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามัตตินังสัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปนภูตาสกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวกฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทถังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดาเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภวตะ ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาในสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ